สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้ผมพามาดู X5 นะฮะเป็น BMW X5 คันนี้เป็นกระป๋องฉีดน้ำฝนรั่วฮะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนกระป๋องฉีดน้ำฝนกันฮะตอนนี้ช่างเขากำลังรื้ออยู่ฮะ เดี๋ยวมาดูของใหม่กันก่อนฮะ นี่หน้าตาของกระป๋องฮะเขาจะอยู่ในรูปลักษณะนี้ฮะ จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นี่ เขาจะอยู่ตรงแก้มรถพอดีเลยตำแหน่งนี้พอดีเลย แล้วก็ตัวท่อนี้จะงอขึ้นมาจากด้านบนนะฮะ เขาจะขึ้นมาจากด้านบนเขาได้ถอดออกไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะฮะ ตัวนี้กล่องนะ ตอนนี้ช่างเขากำลังถอดอยู่ฮะ ถอดยากไหมช่าง นี่รู้อยู่ต้องถอดล้อนะฮะ ถอดล้อออกมาแล้วก็ซุ้มล้อ แกะซุ้มล้อออกมาฮะ แล้วก็ไล่ถอดน็อตและกิ๊บที่เขาติดอยู่ด้านในฮะ เนี่ยตำแหน่งน็อตเขาจะมีตัวนี้ตัวบนหนึ่ง ตัวฮะที่เหลือเป็นกิ๊บเสียบ นี่ตัวนี้เป็นตัวสวมล็อกฮะ สวมล็อกเป้าล่างด้านหลัง จะมีปลั๊กไฟอยู่หนึ่งฮะตัวนี้เป็น ปลั๊กเซ็นเซอร์ ระดับน้ำฮะ มอเตอร์ฉีดน้ำฝนจะอยู่ตัวนี้ฮะ ตัวล่าง ส่วนตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ฉีดไฟเหลี่ยมหน้า ครับตอนนี้ช่างเขาก็เอาถังน้ำออกมาได้แล้วฮะ ตำแหน่งที่เขาอยู่ด้านในนู่นฮะเนี่ยเขาจะอยู่ในมุมแคบๆเลยแต่อยู่ตรงนี้ฮะตามสรีระเขาเลย อยู่ตำแหน่งนี้ โอเคผมพามาดูนะ ไหน
เข็มข้าง เติมน้ำดูสิปึ๊บ
อ๋อ
ปึ๊บเอาน้ำมาเติมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราพิสูจน์หลักฐานกัน โอเคอะ เดี๋ยวเราเอาน้ำเติมแล้วมาดูจุดรั่วกัน นี่ฮะจุดที่รั่วเนี่ย ตะเข็บมันแตกมันผุฮะเนี่ย หยดลงจริงๆเลยเนี่ย เห็นน้ำไหลไหมเนี่ย ก็ตามสภาพฮะตามอายุการใช้งานเขาฮะ เดี๋ยวเราเอาของใหม่ไปใส่กันครับ นี่ฮะ ของเก่า
ไม่ได้เรายังอยู่ด้วยกันนะเนี่ยเฟิร์ส
โอเคเดี๋ยวเอาของใหม่มาใส่กันนะ
น้ำกูแกะดูแล้วกูจะดูวอเตอร์แล้ว
เนี่ย อันนี้ก็ช่างเขากำลัง ย้ายมอเตอร์ฮะ ย้ายมอเตอร์มาใส่ตัวกระป๋องใหม่
รอยเสียงนะ
มอเตอร์นี่ก็ของใหม่ด้วยเหรอ
ของใหม่ครับ
โอ้เปลี่ยนใหม่ด้วย
ลูกค้าซื้อมาเองครับ
อ๋อลูกค้าซื้อมาเอง
กระป๋องของเราครับ เติมแตกหัวตรงนี้เลยครับ
อ๋อ ครับ ตรงนี้ก็แตกด้วย โอเคฮะ เดี๋ยวช่างเขาใส่แล้วมาดูกันต่อฮะระหว่างนี้ผมก็จะถ่ายในระหว่างที่ช่างเขาใส่ให้ดูด้วยฮะโอเคครับเดี๋ยวเราชมกันครับ
เมาเหล้าเหรอ
โอ้คิดไม่เผื่อตอนถอดเลยอ่ะ ของรั่วซึมได้แหมทำมา
ดูเรียบหรูมิดชิดอ่ะดูมิดชิดอ่ะ
อยากให้มันถอดเองจริงๆวิศวะเนี่ย
จะได้ไม่ ห้องเครื่องจะได้โล่งๆอ่ะดูดิ
มันวิศวะ
ตอนนี้ก็ยัดของใหม่เข้าไปแล้วฮะ ช่างเขากำลังใส่อยู่ฮะ ค่อนข้างที่จะแคบมากฮะ
อยากเจอหน้าคนคิด
ดูหน้าตาช่างใส่ก็รู้ฮะเจ็บปวดนะ <laughs> เนี่ยรื้อออกมาอย่างนี้เลยฮะเนี่ยเราจะมองเห็นกระป๋องเนี่ย ตำแหน่งแก้มยึดมันอยู่นี่นะเนี่ยต้องถอดหมดเลยฮะ เนี่ยเอากันชนออกอันเนี่ย
คิดว่าดีใช่ไหม
ตัวซุ้มนี่ก็แกะออกจะมีปุ๊กอยู่ แทงปุ๊กออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยฮะ ตอนนี้ช่างกำลังใส่ฮะเดี๋ยว ใส่เสร็จแล้วมาดูกันต่อเลยฮะช่างเขาเดือดอยู่ครับ โอเคครับตอนนี้ช่างเขาก็ใส่ถังเข้าไปเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้กำลังไล่ประกอบกันชนกับตัวแก้มซุ้มล้อนี่อยู่ฮะ เดี๋ยวมารับชมกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็เติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วฮะนี่ ไม่รั่วนะฮะ อยู่ในระดับคงที่ฮะไม่ได้รั่วอะไร ตอนนี้กำลังเบิกของเบิกรีเวทมายิงใส่เข้าที่เดิมฮะ ส่วนของเก่านี่ก็เดี๋ยวเก็บใส่กล่องคืนลูกค้าฮะ ก็จะมี เดี๋ยวคุยเรื่องราคากันเนี่ย ราคาตัวกล่องตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทฮะ 3,000 กลางๆปลายๆฮะประมาณนี้ แล้วก็จะมียางรองตัวใหญ่อยู่ที่300กว่าบาทยางรองตัวเล็ก200กว่าบาทฮะ ก็ลองไปรวมๆราคากันดูฮะ คร่าวๆราคาก็ประมาณนี้ฮะ คงไม่มีอะไรครับเพราะว่าเทสแล้วมันไม่รั่วฮะตอนนี้ช่างเขาก็กำลังประกอบอยู่ก็ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ฮะ ก็มีอยู่เรื่องนึงเหมือนกันช่างก็หัวร้อนอยู่เหมือนกันว่าการออกแบบดีไซน์จุดที่เขาไปอยู่เนี่ยมันยังไงอ่ะมันยากฮะเนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ย คล้องตรงนี้เลยเนี่ย แล้วเวลาที่เราเปลี่ยนอะมันถอดยากถอดมันไม่ควรที่จะยากขนาดนี้มันแค่กระป๋องเนี่ย แค่กระป๋องฉีดน้ำฝนนะฮะ ก็ติดอยู่แค่เรื่องเดียวนี่นะฮะสำหรับตัวเนี้ย X5 ฮะ BMW ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยฮะช่องช่างหมูแฮมครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีอะไรสงสัยก็สอบถามหรือทักเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะผมตอบทุกคอมเมนต์นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ